โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับผม Player of the Week ของ Worldwide นะฮะ เป็นการคาดการณ์ของต่างประเทศนะครับผม เป็นการคาดการณ์ของต่างประเทศเลยยกมาให้ดูนะฮะ เลยยกมาให้ดูก็จะมี 2 รูปภาพนี้นะครับผม ก็มีอะไรคล้ายๆกันอยู่นะ มีอะไรคล้ายๆกันอยู่นะก็อาจจะ confirm ได้ว่าใครมามั่งนะครับผม โอเค ส่วนใน PES Master เนี่ยยังไม่มีการอัปเดตเข้ามานะ ปกติ PES Master จะอัปเดตเข้ามาประมาณพรุ่งเมื่อไม่ใช่พรุ่งนี้ดิ เมื่อวานนะฮะ ประมาณเมื่อวานตอนเย็นแต่อาทิตย์นี้ไม่เห็นมีนะครับผมไม่มีก็เลยไปค้นหาดูนะครับผมก็ไปเจอของต่างประเทศนะครับผมก็แอบมีคล้ายๆกันอยู่นะ ก็เลยยกมาให้ดูนะครับผมว่าใครน่าจะมากันบ้างนะครับผมโอเค เรามาดูรูปนี้นะครับผมคนแรกจะเป็นอาเกโร่ นะฮะอาเกโร่โมริต มาเน่ คิมมิก นาบาสแล้วก็ลาโตโรมาร์ติเนสหลักๆนะเอาหลักๆก่อนนะฮะ5คน6คนนี้รูปแรกนะครับผมรูปที่2อาเกโร่แล้วกันอาเกโร่มี นะอาเกโร่มีนะฮะคิมมิกไหมคิมมิกก็มีอยู่นี่นะครับผมลูก้าโมริตก็มีนะฮะแล้วก็มีมาเน่นะครับผมมาเน่ก็มีนะแล้วก็นาบาสก็มีว่ะนะก็น่าจะ confirm กันได้นะผมว่านะ5คนนี้นะครับผมนะฮะมีอาเกโร่โมริตนะมาเน่คิมมิกแล้วก็นาบาสเนี่ยอาจจะมาแน่ๆเพราะว่า2รูปนี้ก็คือมีอะไรคล้ายๆกันก็คือหาคน5คนไม่ใช่คน5คนนี้เลยนะครับผมอาจจะยืนยันได้เลยนะครับผมโอเค ฟอร์มกำลังฮอตกำลังดีนะฮะแล้วก็จะมีลาตาโรมาร์ติเนสแต่อีกฝั่งก็จะเป็นมูราต้ามานะก็ค่อนข้างห่าง อิตาลีเป็นคนละทีมกันเลยนะฮะผมโอเค ก็ประมาณนี้เป็นการแค่ ยกรูปมาให้ดูนะครับผมยกรูปมาให้ดูของการคาดการณ์ของต่างประเทศนะฮะเป็นการคาดการณ์ของต่างประเทศนะ ประมาณนี้ก็มีอะไรคล้ายๆกันนะฮะโดยเฉพาะ5คนแรกนะครับผมก็คือเหมือนกันนะฮะ5คนแรกก็จะเหมือนกันนะครับผมโอเค นี่ก่อนแล้วกันนะฮะโอเคนี่ก่อน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะเป็นการยกภาพของต่างประเทศมาให้ดูนะฮะไม่ 100% นะครับผมก็ยังไม่ 100% นะฮะเป็นแค่การคาดการณ์นะฮะเป็นแค่การคาดการณ์เฉยๆโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็อากิโร่นะฮะ โมริตมาเน่คิมิกแล้วก็นาบาสที่แบบน่า จะมาประมาณ 80% นะฮะประมาณ 80% นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.